สวัสดีค่ะทุกๆคน เรามาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ อ่าซีรีส์เกาหลีนะคะ เรื่องนัดบอดวุ่นลุ้นรักท่านประธานนะคะ ซึ่งเป็นภาพยนตร์ซีรีส์เกาหลี เรื่องที่กำลังได้รับความนิยมสูงสุดเลยนะคะ ที่ทุกคนเนี่ยต้องพูดถึงนะคะ ใครๆก็ต้องดูนะคะ เรื่องนี้เพราะว่าเป็นซีรีส์เกาหลีเรื่องที่เรียกได้ว่านะคะ ขายขำแล้วก็โบ๊ะบ๊ะแห่งปีเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นปีเลยเป็นซีรีส์ที่แบบว่า โอ้โห เรตติ้งพุ่งทะยานมากๆเลยนะคะ ด้วยความที่ตัวละครนะคะ เนื้อเรื่องนะคะ ดูแล้วแบบคลายเครียด แล้วก็สนุกมากๆเลยนะคะ อยากจะบอกว่าการดำเนินเรื่องเนี่ยดีมากๆเลย วันนี้เนี่ยเราก็เลยมีภาพนะคะจาก ซีรีส์เกาหลีนะคะ แล้วก็เว็บตูนมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะว่า เอ่อ ความน่ารักนะคะ ความสดใสของตัวละครต่างๆเนี่ย มันเหมือนกับตัวละครที่มันหลุดออกมานะคะ จาก เว็บตูนเลยนะคะ ใน เอ่อ เหมือนกับหลุดออกมาจากใน หนังสือหรือว่านิยายนะคะ เป็น รูปภาพนะ ออกมาเป็นคนจริงๆเนาะ โดยเฉพาะรูปนี้นะคะ ซึ่งเป็นรูปที่เรียกได้ว่าเรียกเรตติ้งของภาพยนตร์ซีรีส์เกาหลีเกาหลีเรื่องนี้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นภาพที่เหมือนหลุดออกมาจากเว็บตูนจริงๆเลยค่ะ คือเป็นภาพการเจอกันของพระนางนะคะ พระเอกกับนางเอกของเรา ซึ่ง เอ่อ อยู่ในชุดนะคะ ท่านประธานคังแทมูใส่สูทนะคะ แล้วก็นางเอกของเราเนี่ยนะคะ ใส่โค้ทสีขาวแบบนี้เลยนะคะเป็นนะคะ
เรียกได้ว่า
ภาพที่ดึงดูดตาดึงดูดใจในการดูซีรีส์เรื่องนี้มากๆเลยค่ะ เพราะว่าพระเอกกับนางเอกคือสวยและหล่อมากๆเลยนะคะ อ่ะ มาดูภาพต่อไปกันนะคะ อันนี้เป็นภาพนะคะในเว็บตูนนะคะ กับของจริงนะคะ เป็นโปสเตอร์อีก อ่า แผ่นหนึ่งเลยที่เราเห็นกันบ่อยๆนะคะ เป็นฉากที่นะคะ อ่า ชินฮารีกับคังแทมูนะคะ กำลังดึงเนคไทกันนะคะ แล้วก็ เอ่อ นางเอกของเราเนี่ยนะคะ มีการยิ้มน่ารัก ส่วนพระเอกของเรากำลังทำหน้านะคะ เอ่อ เหมือนกับบึ้งๆหน่อยนึงเนาะ แบบเก๊กหล่ออะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะนะคะ เป็น อ่า รูปภาพนะคะ ที่อยู่ในเว็บตูนกับ อ่า รูปภาพนะคะ ที่อยู่ในซีรีส์นะคะ ก็คล้ายๆเนาะ แต่ก็ภาพนี้นะคะ คือมันมีความ หล่อ แล้วก็ความน่ารักของนางเอกอยู่ในโปสเตอร์นะคะ ซึ่งมันเหมือนกับ อ่า ว่าของจริงเนี่ยนะคะ หลุดออกมาจากในเว็บตูนจริงๆยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ ภาพต่อไปค่ะนะคะ อันนี้เป็นภาพจากเว็บตูนเทียบกับพระเอกนะคะ คือลักษณะของทรงผมนะคะ คิ้วตาจมูกปาก คือทุกคนเราอยากจะบอกว่ามันเหมือนกับพระเอกของเราเนี่ยนะคะ ท่านประธานคังแทมูเนี่ยหลุดออกมาจากในเว็บตูนอะไรประมาณนั้นเลยนะคะ คือ เรียกได้ว่า character เนี่ยมันตรงมากๆเลยนะคะ ซึ่ง character ของท่านประธานคังแทมูในเรื่องนี้นะคะ ก็คือเป็นคนที่หลงตัวเองนะคะ คิดว่าตัวเองเนี่ย perfect สุดๆนะคะ แล้วก็คิดมาเสมอว่าถ้าตัวเองเนี่ยชอบใคร คือผู้หญิงคนนั้นก็คือต้องชอบกลับแน่นอน ต้องเอ่อหลงไหลในความ perfect ของเขานั่นเองนะคะ เพราะว่า ในชีวิตของเขาเนี่ยนอกจากเบ้าหน้าฟ้าประทานแล้วเนี่ยนะคะ เขายังมีความฉลาดความเก่ง แล้วก็เรียกได้ว่าทุกๆอย่างเนี่ยนะคะ รอบด้านของเขาเนี่ยเกิดมาคือสมบูรณ์ perfect สุดๆไปเลยนะคะ ไม่คิดเลยว่าชีวิตนี้นะคะ มีอะไรขาดตกบกพร่อง คืออวยตัวเองขั้นสุดมากๆเลยนะคะ แล้วก็รับบทเป็นหนุ่มขี้หึงนะคะ เมื่อตอนมีความรักนะคะ หรือปิ๊งปังกับใครสักคนเนี่ย เรียกได้ว่าความขี้หึงนี่คือขั้นสุดเลยนะคะ แล้วก็ขายขำนะคะ ชอบนะคะ ปาดผมนะคะ เวลาที่ท่านประธานของเรารู้สึกเสียเซลล์อะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เป็นภาพนะคะ นางเอกของเราค่ะ อันนี้เป็นรูปนะคะ จากเว็บตูนกับของจริงนะคะ ซึ่งเป็นภาพที่เธอเนี่ยนะคะ ไปนัดบอร์ดแทน เพื่อนของเธอนะคะ ซึ่งเป็นนางรองของเรานั่นเองนะคะ มีการใส่วิกผมนะคะ ในฉากนี้เนาะ ซึ่งนะคะ เหมือนเธอหลุดออกมาจากในเว็บตูนจริงๆเลยนะคะ ความหน้าตาน่ารักนะคะ เหมือนตัวการ์ตูนนะคะ ออกมาจากฉากจริงๆเลยนะคะ ซึ่ง เรียกได้ว่าเนาะ เอ่อ รูปภาพในเว็บตูนนะคะ กับของจริงเนี่ยคือ โอ้ย ของจริงเนี่ยน่ารักนะคะ จริงๆเลย แล้วก็ลักษณะนะคะของนางเอกนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพเปรียบเทียบอีกภาพหนึ่งเนาะ ซึ่งก็เป็นภาพนะคะ การที่เธอไปนัดบอร์ดแทนเพื่อนนะคะ แล้วก็ใส่วิกนะคะ อะไรประมาณนี้เลย แบบแต่งตัวเซ็กซี่นะคะ แล้วก็มีการโชว์เนื้อหนังมังสาเนาะ ในฉากแรกที่เจอกับพระเอกนะคะ เพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยดูโก๊ะ ดูโบ๊ะบะ ดูแบบว่าไม่น่าคบหานะคะ ก็คือ ต้องการที่จะสลัดนะคะ ท่านประธานออกไปจากการนัดบอร์ดนั่นเอง คือต้องทำตัวเองให้มัน เอ่อ โก๊ะสุดๆไปเลยนะคะ ซึ่งในฉากนี้นะคะ ก็คือแต่งสวยมาเลยแต่มาสร้างความโก๊ะ แล้วก็ความโบ๊ะบะนะคะ ต่อหน้าพระเอกเพื่อทำให้พระเอกเนี่ยไม่ชอบเธอ แล้วก็ยกเลิกการนัดบอร์ดนั่นเองนะคะ อ่าลักษณะนิสัยของนางเอกก็คือเป็นคนน่ารักนะคะ แล้วก็เห็นอกเห็นใจคนอื่น แล้วก็ช่วยเหลือนะคะ เพื่อนสาวของเธอมาตลอดเลยนะคะ เธอเนี่ยเป็นคนที่กตัญญูแล้วก็บ้างานสุดๆไปเลยนะคะ ชอบการวิจัยเกี่ยวกับอาหาร แล้วก็ยังเป็นกำลังสำคัญในบริษัทพระเอกนะคะ ซึ่ง product ต่างๆที่มีชื่อเสียงก็มาจากการวิจัยของเธอส่วนหนึ่งเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นภาพจากเว็บตูนนะคะ เทียบกับเลขาชาสุดหล่อของเราซึ่งเป็นคู่พระรองนั่นเองนะคะ ในลักษณะบุคลิกของเลขาชานะคะ ตอนที่แบบแต่งตัวไปทำงานเนี่ยนะคะ ก็คือใส่แว่นนะคะ มันเป็นภาพที่กร้าวใจมากๆ แล้วก็หล่อมากๆนะคะ ซึ่งในเว็บตูนเนี่ยนะคะ ตัวการ์ตูนนี้เนี่ยก็คือหล่อไม่แพ้เลขาชาเลยนะคะ มันเหมือนหลุดออกมาจากใน เว็บตูนจริงๆเลยนะคะ ทุกๆคนคือหล่อมากๆ แล้วก็ดูเวลาใส่แว่นนี่คือลักษณะบุคลิกจะดูเนิร์ดๆนะคะ แล้วก็ลักษณะนิสัยของอ่าเลขาชาก็คือเป็นคนที่จริงจังกับงานนะคะ แล้วก็เก่งรอบด้านไม่แพ้กับท่านประธานของเราเลยนะคะ อันนี้คือภาพเทียบจากเว็บตูนคือ ทุกๆคนอยากจะบอกว่ามันเหมือนมากนะคะ ตาเอยคิ้วเอยผมเอยนะคะ แล้วก็ความตะมุตะมินะคะ ความหล่อเหลาเนี่ยนะคะ คือ อยากจะบอกว่าแค่ได้เห็นนะคะ เราเป็น เพื่อนนางเอกเราก็ละลายแล้วใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะนะคะ เป็นนะคะ ยองซอคนสวยนะคะ ซึ่งเป็นเพื่อนนางเอกนะคะ เป็นลูกเจ้าของประธานบริษัท แต่ว่า ยอมออกจากบ้านมาเพราะว่าไม่ชอบนะคะ การถูกจับคู่ให้ไปนัดบอร์ดนะคะ อันนี้คือภาพเปรียบเทียบในเว็บตูนนะคะ กับ ภาพจริงๆของคนจริงๆนะคะ รับบทโดยนะคะ ซอนอินอานั่นเองนะคะ ซึ่ง อยากจะบอกว่า คือของจริงเนี่ยเธอสวยมากๆเลยนะคะ ซอนอินอาเนาะ มารับบทเป็นยองซอคนสวยนะคะ คือเหมือนหลุดออกมาจากในเว็บตูนจริงๆเลย หน้าตาที่มันน่ารักนะคะ แล้วก็บุคลิกภาพที่มันสดใสนะคะ เป็นผู้หญิงที่มองโลกในแง่ดี แล้วก็เป็นผู้หญิงที่มีความเปิ่นความก๊กความฮาอยู่ในตัวนะคะ ถ้าใครได้เข้าไปดูในซีรีส์เนี่ย ไม่ตกหลุมรักเธอเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวละครนี้เนี่ยน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็สวยมากๆด้วยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น บทของนะคะ เขาเรียกว่าคู่ปรับกับพระเอกนั่นเองนะคะ ก็คือมินอูซึ่งเป็นเพื่อนของนางเอกที่นางเอกเนี่ยหลงรักมาตลอดเจ็ดปีซึ่งนะคะเขาเนี่ย ก็ทำเป็นเหมือนจะมีความ สนใจในตัวนางเอกนะคะ แต่ว่าก็ตัดไม่ขาดกับ เขาเรียกว่าคนรักเก่าของตัวเองเนาะที่รักๆเลิกๆกันมาตลอดนะคะ ซึ่งผู้หญิงคนนี้ก็ชอบกระแนะกระแหนนางเอกนะคะ แล้วก็ มีฉากที่ทำร้ายความรู้สึกของนางเอกบ่อยๆด้วยนะคะ คือการกลับมาคบกันของทั้งคู่นั่นเองนะคะ นางเอกของเราก็เลยกินแห้วไปเลยค่ะ ต่อมานะคะ บทของนะคะ น้องนางเอกค่ะนะคะ ซึ่งในเว็บตูนกับตัวจริงนะคะ ก็คือน่ารักมากๆเลยนะคะ ซึ่งเหมือนมากๆเลยนะคะ ทุกคนด้วยเฉพาะทรงผมนะคะ โดยเฉพาะทรงผมเนี่ย หน้าเหมือนนะคะ ทรงผมเหมือนนะคะ แบบ เหมือนหลุดออกมาจากในเว็บตูนนะคะ ซึ่ง ถ้าใครได้ดูนะคะ ภาพยนตร์ของ เขานะคะ ก็จะมีในหลายๆเรื่องนะคะ น้องนางเอกเนาะ ในเรื่องเนี่ยนะคะ น้องนางเอกเนี่ยก็ เอ่อจะเป็นคนที่น่ารักนะคะ แล้วก็ เอ่อชอบนะคะ แกล้งพี่สาวตัวเองเนาะ เรียกได้ว่านะคะ เป็นพี่น้องที่เป็นคู่ปรับกันนะคะ แต่พอถึงเวลาที่ต้องมีความรักใคร่กลมเกลียวกันเนี่ยก็ รักพี่มากๆนะคะ มีความสามัคคีกันดีมากอะไรประมาณนี้เลย เป็นพี่น้องที่น่ารักนะคะ ก็คืออาจจะมีการทะเลาะกันบ้าง แต่ก็ เขาเรียกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือรักพี่สาวตัวเองมากๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ เราลองเอาภาพจากเว็บตูนกับนะคะ ตัวละครจริงๆมาเทียบกันให้ดูนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปนี้นะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูภาพยนตร์ซีรีส์เกาหลีเรื่องนี้นะคะ สามารถดูได้ทาง Netflix ตอนนี้เลยนะคะ อ่าก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูซีรีส์นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเม้าท์มอยซีรีส์เรื่องนี้กันต่อในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ